S ก็มี M L ก็ดีนะพี่จ๋า
จ้าพี่จ้า
เสื้อตัวนี้ผ้าไม่ค่อยหนา
เอา
ยืดได้ด้วยนะ อย่าหาว่ายืดไม่ได้
เออเป็นไงเสื้อจะหมดไหมนะ
ไป
อ่ะ
เสื้อบ้านลมตัวนี้กันผีได้ทุกทิศ
ได้
ซื้อแล้วไม่ผิดหวังเอาไปเลยเช็ดน้ำก็ได้นะจ๊ะ
เออ จ้าปลาให้400
เสื้อตัวนี้
เพิ่มบาทเพิ่มกี่บาท 10 บาท
ตอบ 10 บาท
ร้องเกือบตายได้10 บาท
สองเคาะหน่อยเถิดพี่ถือว่าเอาไปใช้หนี้นะจ๊ะ
เออ ร้องมันได้ตัวละพัน เพิ่มมา10 บาทจ้าไป
เสื้อ100 ตัวขายได้50 ตัวเองนะพี่ เริ่มจะขายไม่ดี
อ่ะ
ก็ให้พี่ๆมารับกำไป
เอออ่ะป่ะ
ไม่เคยจะขายให้ใครนอกจากพี่ไงนะจ๊ะคนดี
จ้าพี่จ๋า
ไป
เอ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
โมโม
ไปไป
โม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 
เฮ้ยเฮ้ย
ผีก็มาครับ
กันผีได้ด้วยนะจ๊ะ
หลังหัวถลกแล้ว
ไม่หัวเถิกมากเลย เหมือนคนในนี่แหละคนโกนหัวแล้วใส่วิกอะ รู้สึกหมอข้างคนไข้หาย พี่หลงรักเสื้อเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี
จ้านะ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 
เสื้อตัวนี้ยืดดียืดถึงหน้าปากซอย ยืดแล้วไม่หดกลับด้วยพี่ยืดแล้วยืดเลย
เก่งเนาะ
เสื้ออาศัยเฉยๆแต่เสื้อตัวนี้ใส่เลยกันผีได้จ้า
จ้าจ้า
พี่หลงเข้ามาผิดช่องแล้วนะพี่จ้า ไหนไหนก็หลงเข้ามาซื้อเสื้อกันเถิดพี่
นะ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 
390เองไม่แพงแต่ร้านอื่นขาย200ส่ง ขวัญหน่อยพี่ถือว่าเอาไปใช้หนี้นะคะ
ครับ
ยอดดวงใจโปรดรับเสื้อนี้ไป
นะ
ถูพื้น
รู้ไหมจ้ารู้ไหมจ้า
ถูสะอาดวิงวับ
ปัดโท
ใช้คู่กับน้ำยาเป่าพนุ่มมิสวาว
ว้าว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 
ถูจนบ้านนั้นวาว
ว้าว
เข้ามาลื่นอ้าวหัวแตกเลยครับพี่
เสื้อกูอยู่ไหน
เอาเสื้อมาซับเลือด
โเอ้า
พี่ซื้อแล้วอันนี้ พี่อธิบาย
ขอบคุณทุกท่านที่หลงกลซื้อนะครับว้าว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บางคนอาจจะไม่ชอบเสื้อแต่ช่วยชอบเพลงเราด้วยนะครับเฮ้ย
ครับผม แต่งตั้งนาน
อุดหนุนไปได้แล้ว10 บาท
ครูสลายังยกนิ้วให้แต่เป็นนิ้วกลาง
อันน่ะ ชัวร์มาก เอ๊
ขอบคุณมากค่ะเอาในเราซื้อ
จบไป 3ผลงานเพลงกับ กำไรที่ได้มา10 บาทนะ
โอ้ป้าให้400ป้าใจถึงมากเลย
ขอบคุณนะคะ เมื่อกี้ส่วนปรุงเข้ามาบอกว่าคนไข้หาสักคนไว้
ซึ่ง แสดงว่าเขาไปหลบตรงไหนแน่ๆเลย
ไม่ใช่มันไม่ได้อยู่นี่นะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่นะไม่ได้มีพิรุธมาไม่
ใช่ไม่ใช่ รับยาช่องสามไว้ต้องไปมารีโนนิก <laughs> ต้องไปตึกมารีโนนิกแล้วแบบช่องสาม
เหนื่อยอะ สงสารนะน่า สงสารให้ช่วยซื้อให้หมดหน่อยได้ไหม
ใช่ค่ะเหลืออีกไม่กี่ตัวแล้วค่ะอุ้ยหัวเถิกมาก
อะไรวะนะ ใส่ไม่ตรงหรอหรืออะไร
เออ
เอ้า
เกี่ยว
โอ้โห
ผมด้วย
สงสารตัวเองอีกสักเพลงโทษถังพี่เช้า ไม่พออีกเหรอคะ
สวัสดีค่ะเขามีโอกาสจะหายไหมคะหมอ หมอบอกว่า
อันนี้ต้องถามหมอนะคะ
100%ค่ะ
หาย
ไม่หาย
เห็นไหมว่าเราแบบว่าทุ่มเทขนาดไหน ต่อดันกิ่งแน่ๆ
หนูมาถูกทาง
หนูมาถูกทางแล้ว
เอาถ้าเรานี่ถ้าขายได้ตัวหนึ่งหนูแถมให้เพลงหนึ่งอะตอนนี้เลยค่ะ
ใครก็ได้สั่งหน่อยได้ไหมคะ
ตอนนี้เลยตัวหนึ่งเลยเอาตัวหนึ่งหนูร้องเพลงหนึ่งอะ งั้นเรา
ตอนหนึ่งตัวนะ
ขายไม่ได้
โอ้
ความดัง
ความดังเบียดขวัญเลยโอ้
มาตัวหนึ่งมาหนูแถมเพลงให้เพลงหนึ่งเลย
พี่สั่งหรือยังพี่ทักแชทหรือยัง
พี่เอาตัวหนึ่ง พี่ทักฉัน TikTok เลยค่ะ
พี่ทักแชทหรือยังพี่นานา พี่จะพูดลอยๆไม่ได้นะเราเสียเพลงนะคะก่อนเราจะแต่งเพลงได้แต่ละเพลง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะยากมากเลยค่ะใช้เวลา7 วัน
วันที่7ไปค่ะ
ใช้
ไปค่ะ
เวลาแต่งเพลง7 วินะคะคุณพี่
เท่าไหร่โอนเลย390 ค่ะนี่เลยค่ะ
390
เลขบัญชีบอกหมดไว้แล้วนะคะ
ใช่ค่ะใช่
ไอกำลังจะหายกลับมาไออีกแล้ว <laughs> วี สงสารพี่จี๊ดนะทำไมต้องมาเจออะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่
งานหนักอีก ก็เพื่อเสื้อนะคะ ร้องทำได้ทุกอย่างแหละ
ใช่ค่ะเราตอนแถมเพลงหนึ่งอ่ะ ใช่เมื่อกี้ร้องไป3 เพลงถือว่าฟรี
จักเหลือไส้ไอบ้างดิ
เขาเรียกว่าฟรีคอนเสิร์ต ตอนนี้เราคิดราคาแล้วนะคะ390ค่ะ
เพลงละ 390 ค่ะ
390 ทุกไซส์ค่ะทุกไซส์นะคะเพราะคนแบบเขาขายแบบว่า M S ไซส์หนึ่งก็ราคาหนึ่งอย่างนี้แต่เราขาย390ทุกไซส์
อือหือ
เพราะว่าเราขายแพงอยู่แล้ว
yeah
ใช่
หืม ส่งฟรีนะ
ส่งฟรีแถมผ้าพันคอด้วยใช่ค่ะ
แถมผ้าพันคออีก เอาไปผูกผมก็ได้นะคะผูกผมได้พันคอได้
ใช่ เนี่ยคนซื้อเดี๋ยวเดินจนขาเบียดเลยพี่จริง
ว
ต้องให้ยาทาขาเบียดเขาด้วย
ิ กูเป็นคนไปซื้อ
เออนั่นแหละก็ขาเบียดไหมล่ะ ติ๊งมาค่ะติ๊งมาค่ะ เราแถมให้หนึ่งเพลงนะคะหนึ่งตัวต่อเพลงหนึ่งเพลงค่ะวันนี้
โอนแล้วกด1ค่ะ
เอาแล้วก็หนึ่งค่ะ
พี่ยานภัสร้านอื่นเอา ต้องอยู่ร้านนี้
ร้านนี้ดีค่ะ
ร้านอื่นจะมีเพลงให้ฟังเหรอ
ไม่มีนะ
ไม่มี
ร้านอื่นเขามีกระดิ่งให้ฟังอย่างเดียวนะ
อือหือแต่งแต่งแต่งแต่แดงแต่งแต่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 แดงแต่แดงแต่แดงตะตะ
จริง สี่ใบแดงว้าว
โอ้ ขอบคุณค่ะเพลง10 บาทด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะเอามา
โอ้ โอ้ย
ทำงานเล่นเกมเสร็จนี่ก็ดึกๆแล้วนะครับ
โอ๊ย
ขอโทษค่ะมีโฆษณา
ไม่น่าเรา
โฆษณาแป๊บนึงนะคะเพราะว่าไม่ได้จ่าย YouTube Premium ค่ะ
หยอดตู้เพลง
มาค่ะมา
โถถัง
นี่เลยครับตัวช่วย
เขาเข้ามาซื้อเสื้อขวัญใจเหรอ
ฟังเพลง
ว้าว
มาค่ะหนึ่งผลงานเพลงนะคะเรามอบให้ ยังไม่ได้โอน
โหพี่กุ้งอย่าเพิ่งโอนค่ะพี่กุ้งโอนหลายเพลงแล้วนะ
ว้าว ที่ฟันคำ คาราโอเกะนี่หว่าเอาใหม่เอาใหม่พี่เอาใหม่ ไม่ใช่คาราโอเกะกำลังจะแต่ง
ต้องพิมพ์เอาเลย
เนื้อเพลงได้เลย
โอ้กูโยกจนหัวจะหลุดอยู่แล้วเมื่อกี้เนี่ย
อะไรวะ YouTube มันแกงอ่ะมันขึ้นว่าคาราโอเกะแต่มันไม่ใช่อ่ะ
รอสักครู่นะคะ
แป๊บนึงนะคะพี่
น้ำมันอี
เขียนไปก่อน
นั่นไงคือแล้ว
เห็นไหมล่ะ
เลื่อนมาสุด โอ้โหมาแล้วจ้าแม่จ๋าพี่จ๋าร้องเอาแทบไม่ทันจะดีอยู่แล้วเชียว
มา เออจริง
โอ้ยเต้นยังไงหมาหลับวะ ใจฟูหลับไปแล้ว
เพลง อีฟันขายเสื้อ ให้มันบอกนะ ได้ใส่แล้วจะต้นทึ่ง
ปะ
เสื้อนี้เป็นหนึ่งหนึ่งในสยา
จ้าจ้าจ้า
ม ผู้คนล้นหลาม
มามามา
ราคาก็แพ
ไม่แพง
ง
มาสิมาสิมาช่วยซื้อมาสิมาสิมาช่วยซื้อมาสิมาสิมาช่วยซื้อ
ช่วยซื้อ
ช่วยซื้อเสื้อหน่อย อ่ะ
พี่กรุงพี่อะไรนี้มาเจอหน่อยสิช่วยซื้อหน่อย
อ่ะ
อุดหนุนขวัญหน่อยนะ แกหน่อยนะรอละร้อยไม่แพงหรอกพี่
ไม่แพงหรอกพี่
ยี่ฟันขายซื้อ
390อ่ะ
ชื่อเสียงการสอนตอนนี
อ่ะเฮ้แซบอีลีอ่ะ
้ เสื้ออีหลี ไม่มีใครแซง ขวัญใจมาแล้ว
กี่ตัวแล้วจ๊ะ
ใช่จ้าใช่จ้า
จ้า ซื้อไม่ซื้อไม่แถมไม่อันซื้อไม่ซื้อไม่แถมพันคอซื้อไม่ซื้อไม่แถมพันคอ
มา
ซื้อหน่อยอ่ะ
ผ่านไปผ่านมาแถวนี้ช่วยซื้อหน่อยพี่ช่วยหนูซื้อหน่อยอะอุดหนุนขวัญหน่อยอะอุดหนุนขวัญหน่อย390ไม่แพงหรอกพี
เท่าไหร่ แพงเหรอพี่่
ไม่แพงหรอกพี่
ป้าโอนแล้ว400 10 บาท
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ถ้ารู้ว่าเปิดร้านเสื้อแล้วมันเหนื่อยขนาดนี้ นอนอยู่กับที่ดีกว่าครับ
ครับผม ขวัญใจขายเสื้อ
หมดเสียละเสียดายจริงเลย
390ขายเสื้อใช้นี่
เออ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 
อีหลีเรื่องจริงนะเธอ
นะนะจ้านะนะ
เสื้อยืดกันที
<laughs>
หลวงพ่อยังอาย ซื้อไหมซื้อไหมนี่เสื้อขวัญซื้อไหมซื้อไหมนี่เสื้อขวัญซื้อเถอะซื้อเถอะเสื้อของขวัญ
อ่ะ
มันยืดอร่อย
ป่ะ
ผ่านไปผ่านมาแถวนี้ช่วยซื้อหน่อยพี่ช่วยหนูซื้อหน่อยอ่ะอุดหนุนขวัญหน่อยอ่ะอร่อยอร่อยตัวละ300ไม่แพงหรอกพี่ ไม่แพงหรอกพี่ ส่งฟรีนะจ๊ะ
พี่นานา ส่งเข้าแอปฟ้าก็ได้นะคะ
เขาบอกว่าหลวงพ่อสะดุ้ง
โถทั้งแอปฟ้าก็ได้นะพี่นะขวัญใจระหว่างทองภาษาไทยนะคะ
ใช่ค่ะใช่
ส่งสลิปไปในแอปฟ้าก็ได้ค่ะ
อาจจะไปแล้วหนึ่งผลงานเพลงค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ค่าเพลงนะคะ10 บาท
ใช่ค่ะ
ขอบพระคุณพี่ๆทุกคนนะคะ เหนื่อยไหม
อ่ะ
มึงเหนื่อยไหม
เหนื่อยดิ
กูก็เหนื่อย
เออพักก่อน ถ้าพี่โอนมาหนูร้องเลยตอนนี้ถ้าคุณพี่ซื้อเสื้อ
เขาไม่ขายอย่างอื่นมั้งวะ
ใครเลย
ขายเสื้อมันเหนื่อยขนาดนี้เหรอ
ครับ หลายไซส์ด้วย
อือหือกิ๊บร่วงจากหัว กิ๊บยังไม่อยากอยู่บนหัว
ฝนตกเหรอ <laughs> เสียงหอบ
ไม่ใช่ฝนตกเสียงห่อพี่
พี่อยากฟังเพลง ที่ร้องกับกองอ๋อร้องกับน้องกอง
เดือนฟันมันหงายเหรอ
นอนความเดินยังไงแล้วใครจะเป็นน้องกองล่ะ
<coughs> มึงไง
นอนความได้ค่ะนอนความเดินยังไงเนาะ
กีบก็เอาไม่อยู่ เออ กินน้ำบ้างดีไหม
ดี
จักจะมีคนซื้อจริงไหมนี่เนาะ
มีอยู่พี่เขาซื้ออยู่
พี่จ๋า โอนกันได้เลยจ้า
เลื่อนอยู่ไหน
<coughs> อ๋อพี่อ๋อมส่งในบ้านฟ้าก็ได้นะคะขวัญใจลูกอ่างทองภาษาไทยค่ะพี่
ค่ะ
เข้าไปในบ้านฟ้าได้ รอดูรูปเต็งในไลน์ เฮ้
คนข้างหลังไหวไหมไหวค่ะไหวค่ะ
กินน้ำได้นะ
ทำมือจะคงแท
ไหวค่ะ เขาเป็นผู้ชายนะ <coughs> หนูเป็นสายยันนะคะ เรามามองกันสองคน
<coughs> ได้เลยค่ะ
ดู นูน
แอลตัวหนึ่ง
แน่ดวงจันทร์
มองอะไรที่ไหนกัน กูตกใจนะเนี่ยว่าเสียงใครขึ้นมา
เฮ้ย
เอ้า
ส่งเฮ้ยขอบคุณมากค่ะเสียงไก่ไปไหน
โอ้ยขอบคุณนะคะ
เสียงผู้ชาย
<coughs> ปาสลิปมาที่บ้าน <coughs> บ้านฟ้าได้เลยค่ะบ้านฟ้าขวัญใจระหว่างทองภาษาไทย
ไม่มีแผน
เริ่มดีแล้ว ฟังดนตรีกันไปเพลินๆนะเทียบคีย์ก่อน
เป็นผู้ชายค่ะต้องเสียงต่ำๆก็ไปได้นะ
ไม่มึงร้องไม่ตรงคีย์
อาจารย์น้อย5 คะแนน อะไรอะ
กราบสวัสดีแขกผู้มีแขกทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่เสื้อของด้อมบ้านลมนะคะ
ใช่ครับ
หยุดที่ ไม่หยุดดอก
หยุดไม่อยู่แล้ว
มันยังไม่หมด
หยุดไม่อยู่แล้ว
หยุดไม่ได้ดอก หาตังค์ใช้หนี้เขาได้นี่
ใช่
แขกผู้มีเกิบแฮ่แขกผู้มีแกบแฮ่แขกผู้มีกูบแขกผู้มีเกียรติแฮ่ถูกแล้ว
ไป
สมมติว่ามัน390
พี่ว่าน้องคิดผิดไปหรือเปล่า
ไม่ผิดนะพี่390
ราคาโคตรแพงแถมแซงคนอื่น
อ๋อผ้ายังดีสกรีนตัวนี้ ปากแบะ
โอ้มันเป็นอย่างนี้นะแฮะ สกรีนนี้ไม่มีใครเหมือน
ผ้ายืดถึงปากซอย
เลยนะ เอ๊ะ มันรูหรือทดลอง หรือเป็นรู ทุกตัวเลยเนาะ
เป็นรูด้วยเหรอ
หมดเจาะ ขอวอนขวัญใจ ช่วยเช็คหน่อยสิ
นับตั้งแต่นี้ ต้องขายอย่างอื่น หวานอมคมกลืน
เสื้อขายไม่ดี
ว่าพอเหอะยิ่งร้องยิ่งแบบ เสื้อกูดูไม่ดีเลยอะ เสื้อกูแบบ เอ๊ะยิ่งหวบลงหวบลงเงี้ย
ซื้อดีไม่ได้ ใครสั่งไปแล้วก็เสียใจ
จากที่แบบสองจิตสองใจว่าจะสั่งดีไหมนะกลายเป็นแบบไม่สั่งดีกว่าอย่างเงี้ย โถถาง หลายอัลบั้มแล้วนะคะ
ในคลิปแล้ว
พอแล้วอายเขา
ขายเสื้อวันเหนื่อยแล้วกิฟขาดผมยาดมจะไหวไหม
โอ้โห กี่อย่างละ
กิฟคาดผมยาดมไหว
หยุดที่หยุดที่ไม่หยุดด็อกมันยังไม่ม้วนนะหยุดยังไง
อะไรเนี่ย บอกความเสียงพี่นุ่นดิไหวอยู่แล้ว
หนูไหวอยู่แหละ หนูไหวอยู่แหละ
ถ้าวันนี้เราขายเสื้อหมดนะคะวันนี้รายได้ส่วนหนึ่งที่เราขายเสื้อทั้งหมดเลย
จะนำไป
ใช้หนี้ค่ะ
จบ
โอนแล้ว5 ตัว
ว้าวขอบคุณนะคะ คืนนี้จะละเมอแล้วไหมพี่เช้าใจเย็น เดี๋ยวลูกตื่นมาตกใจอีกเฮ้ยแม่เป็นไร
แม่โดนผีเข้าอีกสวยเลย
แม่ไม่ได้โดนผีเข้าลูกแม่ใส่เสื้อ
ใช่ใส่เสื้อกันผีนะคะไม่มีผีเข้าค่ะใช่นี่ลูกศิษย์อาจารย์คงค่ะ
คงไม่รอด พี่อย่าพิมพ์ซ้ำนะพี่ตัวเล็กอย่าพิมพ์ซ้ำนะคะ
ที่
อย่าพิมพ์คำเดิมนะไม่งั้นต่อเขาจะไม่อ่อนโยนกับเรา
เหลือกี่ตัวอู้พี่
วัน
หลายตัว
M อ่ะ M เยอะ
ใช่
M S เยอะ L เยอะ L เท่าไหร่ได้ไหม
ซื้อไปไซส์ละ1 ตัวก็ได้
พรุ่งนี้ส่งของให้ได้ไหม
หนูขับรถไปด่านเกวียนวันนี้หนูขับหลงทางด้วยน้ำมันหมดถังเลย
สงสัยก็มี
สงสัยมันย้ายไปไหนแล้วไม่รู้
อ๋อ
ขับเปิด
มีถึง
มันเข้าไปพาเข้าไปในป่าด้วย
มีถึง 5XL เลยค่ะ XL ก็มีพี่หวาน
5XL ค่ะตัวใหญ่มากเอาออกมาให้พี่เขาดูไหม
มี H M L XL 2XL 5XL น่าจะเหลือ 5XL XL ก็เหลือ
พี่ว่าเสร็จไม่ได้ซื้อของฝากก็ได้ค่ะ
พี่รำคาญขวัญกับกิ่งกันบ้างไหมคะ
วันที่7ไปเปล่าขายหน้า
ไปค่ะไปพี่วันเดี๋ยวขวัญพกติดไปถ้ามี
ใช่ค่ะ
ถ้ามีของพกไป
พกเหน็บกระเป๋าไป
อ๋อใส่ไม่ได้ก็ซื้อให้ลูกให้เต้าใส่พี่
พี่วันซื้อมาแล้ว
โอ้ยขอบคุณนะคะ
น่ารักมาก
ซื้อเพิ่มได้เด้อพี่
ใช่ค่ะ